โศกนาฏกรรมกลางถนนกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุสลดรถบัสโดยสารชนท้ายรถบรรทุกบริเวณใกล้ศาลเจ้าพ่อปู่โทนผู้โดยสาร7ชีวิตจากไปโดยไม่ทันลาและอีก40กว่าคนบาดเจ็บเจ้าหน้าที่กำลังเร่งคลี่คลายเหตุเป็นอุทาหรณ์ถึงการใช้ความเร็วและการพักผ่อนของคนขับที่อาจเปลี่ยนชีวิตหลายคนในพริบตา แฉนอมินีต่างชาติกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือDSIลงมือจับจริง กรรมการบริษัทยักษ์ใหญ่จีน China Railway Number 10 ถูกสงสัยเป็นนอมินีหรือคนไทยถือหุ้นแทนต่างชาติแบบลับๆงานนี้สะเทือนวงการธุรกิจไทยเพราะเกี่ยวพันถึงการประมูลงานรัฐขนาดใหญ่ อาคารสตง.ถล่มคำถามที่ยังไร้คำตอบตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินพังถล่มกลุ่มต่อต้านคอร์รัปชันไม่อยู่เฉยส่งคำถามแรงถึงนายก5ข้อตรงประเด็นไม่อ้อมค้อมเรื่องนี้ไม่ใช่แค่โครงสร้างแต่คือความโปร่งใสของประเทศที่ประชาชนกำลังจับตามอง